สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาผู้จัดการมากินข้าวเซเว่นกินข้าวก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดงหมูกรอบแซ่บกินแล้วกลับ เดี๋ยวพี่ไปขับ ผมนั่งข้างหลัง อ้าว
เฮ้ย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 รถกูรถกู กูเปิดยังไง
ข่อยว่ามันรถข่อยแหม่
ตาบอดสีเดี๋ยวมันสีขาว
กันยังดูมัน
มันขับมามันอัน ขีดถือกี่คนซื้อๆลงนึง
โอ้คนละบัดทุกพ่อรถข่อยมา เตรียมไปถนอนดีแถวบ้านรถเจ้าตีนี่
โอ้
เปิดไฟข่อยเบิ่งเนี่ย
เปิดไฟประตูสตาร์ทรถ
เฮ้
เออ
ข่อยมาดีแท้เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องมาแล้วมาแล้ว รถนอนพี่กานต์ชัย
มีทุกอย่างให้รังสรรค์
ป๊าด เบิ่งพุ่นนะแอร์
แอร์ก็มี
มองอาบน้ำดิ
อาบน้ำอยู่วัด บวัดก็โรงเรียน
เออ โอ้เล่าหอยพา
โรงเรียนกระปั๊มน้ำมัน
นี่พี่น้อง
อันนี้มันเอาขึ้นได้ลองขึ้นไปดูสิ
โอ้ถอดเกือบกัน
ลองขึ้นไปดู
เพราะว่าข่อยเป็น
มาเจิมให้แน่มาเจิมให้ไอ้ให้ไส้แน่
พุ่นนะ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 พี่น้อง พุ่นนะ
มาป๋าขึ้นมาเอ
พุ่น้นะ
ยมาเจิมให้เจนุ่น
โอ้
เอาขึ้นก็ได้บ่
นี่บ่ยกเลยบ่
เออนั่นดิ
โอ้โอ้มันยกสุดปวด
นั่นดิ มันมีหัวมันอยู่ข้างหลัง
พี่น้อง
เวลาเราไปต่อภาษีเราก็เอาขึ้นอย่างนี้
คือเบาะมันครบ
เออครบเพราะว่าเบาะมัน
เอากุญแจเจ้าเขาจะลืมครับเมื่อ นี่เด้พี่น้อง
แล้วก็ไฟมันก็มีทุกอย่าง ชาร์จแบตชาร์จอะไรได้หมดเลย มันโอเคเด้ เนาะ
โอเคโอเค
ทำเป็นเบาะนอนก็นอนได้สบาย
พี่น้อง โอ
นอนลง้
ยแล้ว ก็คือพูด
นั่นเห็นไหมมันโอเคเด้
แล้วล่ำเรื่องแล้วก็ มานอนเตรียมตัวถ่ายคลิปด้วยตัวนี้
บ่ได้ล่ำ
แดด หาผม
ปีนี้ไม่ได้ลำปีนี้ไม่ได้
เอาไปได้ล่ำเฮ็ดมาให้หยังซั่นน่ะ
ก็ถ่ายคลิปอย่างเดียว
โอ้ยใส่อันบ่อยู่นี่เด้ซั่น
ฮะ
บ่อยู่นี่เด้
เบาะอันนี้ไม่มี
เอาคือบ่เฮ็ด
มันก็เป็นทางเดินอยู่แล้ว
บ่แม่นบ่อันเพิ่นสิมีบ่เสริมให้แม่นติ
บ่เอาบ่เอาเป็นทางเดินไปย่าง
ซ้ำนี่ก็พอล่ะ
แมนนอน2 เมตรกว่าพุ่น นี่ เยอะแยะเลยที่เก็บของ
แล้วเป็นคน อยู่ง่ายพี่น้อง
คือที่แรกว่าสิเฮ็ดเฮือนก็เลยว่าเฮือนนี่ เฮาบ่ทันได้ไปอยู่เฮ็ดแล้วมันสิเก่า ก็เลยเอานี่ไปก่อนว่าเฮาอยู่ในนี่ สุดยอดบ่
มัน ข่อยนั่นที่แล้วเขาว่าข่อยสิไปเฮ็ด หม้องหันหม้องนี้ข่อยค่าขึ้นยากนำหม้องอยู่หม้องเซาข่อย มันงานมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เฮ้ย เครื่องเสียงก็ติดใหม่เด้ติดใหม่หมดเลย
ติดใส่อยู่บ่เครื่องเสียงใส่อยู่บ่
ใส่ 25,000ใส่เสียง25,000
นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยได้นอนทำนี่ก็โอเคแล้ว
โอ้ยนอนอะเพราะว่ามันสิมีฟูกปูอีกอยู่
บ่
นอนแอร์แกแอร์ดิ9,000 BTU เด้ เย็นสบาย สู้ต่อไปละหาเงินใส่หนี้
ทำนี่แล้วบ่นอน
เออมันโอเคไหม
คือบ่พับขึ้นรถ
ครับใส่
เห็นแล้วพับ
เข้าเฮ็ดจังซี่
บ่หม่องนอนทำนี่ก็พอแล้วว่านอนผู้เดียวเนาะ
เบาะมา เบาะมันนี่พุ่น10กว่าอัน จักสิถิ่มจักสิเอา
เอามันเอาว่าคือบ่เอามา
เอามาจะได้บ่มีรถใส่
เอาไปบ้านมันขายได้เด้นั่น
ขายได้อยู่ 3,000 5,000 นี่แล้วล่ะวะ แต่มันก็เสียดายนะมีแต่บอสอย่าง10กว่าอันเนาะ
แม่น
13 11อัน
แม่น
11อันเดี๋ยวจะไปขนเอาอยู่ เอาพี่เอาไปขนเอาฝากแกไว้อยู่ เดี๋ยวจะไปติดผ้าม่านใหม่อยู่ผ้าม่านอันนี้อีก มันก็โอเคแล้วพี่เขมเนาะ
โอเคโอเค
สุดยอดละ มีหน้าตรงหน้าต่าง
ของข่อยมันไปเฮ็ดอันนั้นมาเบิด200,000กว่าแล้ว
อันนี้200,000 200,000แล้วก็ทำเครื่องเสียงอีก230,000แต่ของข่อยมันได้จังซี่ไหม ได้แอร์ได้เครื่องเสียงได้โทรทัศน์ได้ ของเจ้ามีไฟบ่มีไฟนั่นหรือบ่
บ่มีแล้ว
บ่ของข่อยมีครบเลย
มันเป็น เตียง VIP ซื่อ
อ๋อ
โอ้ยส่ำนี่ก็พอแล้วคันมันข่อยนี่ข่อยพับนี่ขึ้นแล้วนี่หม้องนี้ห้อยเสื้อผ้า
แม่น
ไปเลย
สุดยอดเลย ข่อยก็สิหอยทางหลังพู้นล่ะ
มันเฮ็ดหม้องอาบน้ำทางหลังได้เดะ
โอ้บ่ยากปานนั้น บ่ได้คิดยากปานนั้นแนวอาบน้ำ สุดยอดเลย
เฮ็ดหม้องอาบน้ำทางหลังได้
เปิดแอร์ก็ได้นี่ลองแอร์บ่
ลองมึงดู
ฮะ
ลองมึงดู
ลองอยู่บ่หวา
มันชาร์จในตัวบ่
แม่น
บ่ไอ้ไฟอันนี้มันจักแอมป์นี่เพิ่นใส่ให้จักแอมป์
หึ บ่รู้
600 600หรือ200
600พู้นแหล้วเนาะ เพราะว่ามันอยู่ได้12ชั่วโมงเปิดแอร์ ได้12ชั่วโมง
โอ้ยสิส่ำตู้ข้อยล่ะ ส่ำตู้ที่ข้อยยกขึ้นรถ
เออซ้ำของฮอดดี้8ถึง12ชั่วโมงซ้ำกัน จักชั่วโมง จักแอมป์6แอมป์บ่
ของฮอดดี้มันเท่าใดมัน300
ประมาณนั้นล่ะ
300แต่ถ้าของต้นมัน600
ซุมนี่สิไป เฮ็ดเป็นบ่ VIP ได้บัดนี้เดี๋ยวหามื้อก่อน
เอานำข่อยที่ละข่อยขาย
ฮะ เอามันมีขามันถอดมาก็ได้รถสิ
เอาเขาก็เจาะใส่ใหม่ตัว
ขายจะสิเอาไปจั่งใดบัดนี้
สิไปเฮ็ดรถนอน
<laughs> ขายก็สิขาย2อันนี่บ่
ขายเบิดนั่นแหล้ว
สวัสดีครับผม
โอ้ยยุ่งเข้ายุ่งเข้า
โอ้ยพากันไปไสนี่
มาส้มรถเข้ามาเลย
มาเบิ่งรถเอารถไปเฮ็ดนอนมา
เอามาส้มรถเพิ่นเฮ็ด
งามบ่
งาม
ปรับเบาะนอน
เอาเบาะนอน
รถผู้ใดคันนี่
ข่อย
บุย
เอา เห็นว่าไก่ข่อยมีน้ำหมูแน่
ที่โพดแท้ นะ
เห็นว่าไก่ข่อยมีน้ำหมูแน่
บัดไอ้แหลมข่อยคือยัง
ได้แล้ว
จนไปเรื่อยๆแท้
เราจวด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 รถไฟหลาย
จวดกับจวดครับโคตรผู้นี้ก็เลย
โอ้เราได้สี่ประตูแล้วเด้
เออแล้วยายหนุ่ยสื่อสดผู้เด้อ
ที่ เอากระสดอยู่เอาผู้เจ้าบ่สดก็แล้วสิ
บ่มีปัญญาดอก
บ่แล้วเนาะ
บ่
เอาสดไปกินแกบรถแล้ว เอาสดไปกินแกบรถแล้ว
วางซั่นติ
กะปีหน้ากะแลน
ข้อยก็เหลือตัวอยู่
ทั้งสอง
บัดทีนี้ ไปขาวมันเนี่ยได้เท่า
ไปขายยังไม่ได้จะรอจดทะเบียน
ปาที่ตัว
รอจดทะเบียน
จักบ่นี่
11เหมือนเดิม
คือโพดแต่ว่า เอา
11 ที่นั่ง
เวลาไป คอนเสิร์ตก็สิได้นอนแม่นบ่
แมนมีแอร์มีหยังพร้อมมีไฟพร้อมมี
โอ้เสียไฟบ้านก็ได้
แมนเออมันมีแบตครบแบตเตอรี่ของมัน
เออ
สบายชาร์จแบตชาร์จยังไงสบายนอน สุดยอดเลย
เยี่ยมมาก
อาร์ตแน่นี่ครับ
เจอกัน
จอดได้มันเราเห็นละเอียดดีเลย บางคนมันไม่หนักเหรอมันไม่หนักมันเป็นไม้เบาๆบางๆ
ไหน
ไม้เบาๆบางๆนะครับไม่หนักนะครับนี่
งามๆพี่น้อง โอเคอยู่
เอา
งาม
ดูหน่อยทำตัว
ตัวรถใส่งานเนาะ
เนี่ยสิรีโมท
ไปกัน ถ้าเบิ่งอยู่แล้วอั่นก็แนะนำเขาอยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดจักเทื่อ
ไปเห็นโลด
ข้อยบ่มีรถเก็บของ
มันเหมาะเลย ขอเห็นขอเอาแบบนี้เลยขอว่าแล้วส่งรูปรถอ่ะมาคงศิลป์มาเอาแบบนี้เลยขอว่า
รถมาก็เห็นสิบ่
แมนมาอย่างสีเลย
สำคัญมี shelf ด้วยเนาะ shelf แบบเนี้ย
ใช่มีวางของ วางได้หมดเลยปลาแดกบอง
โอ้ย
มันว่างกายบ่ประเดี๋ยว
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บ่ได้ย้ายแอร์บ่นี่
ฮะ เนี่ยเอง
แอร์รถไหม
นี่เด็กพี่
บ่ได้ย้ายบ่
บอก
อิหยังซั่นนี่
ที่อย่างแอร์
แอร์มินิไอ้ ไมโครบัสเหรอไหม
ฮะ
แอร์ไมโครบัสเหรอไหม
ที่อย่าง
โอ้ข้างในตู้แอร์มาพี่ปกติตู้แอร์มันจะอยู่ที่ ตู้แอร์หลังน่ะไหม
มันอยู่ข้างล่าง
โอ๊ย
เจ้าว่ายังเขาว่าเข้าใจ
เจ้าขับรถตู้ยังจะบ่ฮู้ว่าตู้แอร์อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ตู้แอร์อย่าง
โอ้บ่ได้ย้าย อยู่ที่เก่า
เออ บ่เข้าใจ อีหยัง
นี่แหมแอร์นี่แหมพัดลมแอร์นี่แหม พัดลมแอร์นี่แหมพัดลมแอร์หลังนี่แหม
โอ้บ่แล้วเนาะบ่ได้ย้ายแล้วเนาะ
โอ้ขอขยายไปทางหลังเป็นไมโครบัส
บ่ เป็นบ่ได้ย้าย คอมมันยังคอมแอร์มันอยู่ข้างล่าง คอมอันแอร์ใหญ่ เขาเฮ็ดดีดี
โอ้ยแอร์นี่นะคอมพิวเตอร์ตัวนี้แหม
คอมพิวเตอร์มันอยู่ข้างล่าง
หมายถึงว่าแอร์รถ
โอ้บ่รู้อันบ่ได้ย้ายบ่ได้ย้าย
เอาคือบ่เปิดแอร์ให้เบิ่งแหน่
มันนั่นใส่เวลามันหมุน
ฮะ
ใส่เวลาขี้คร้าน
มันใช้เวลา
แล้วว่ามันหยุดก่อนจังปิดไฟปิดหยังแล้ววะ ใส่เวลามันก็เย็นแล้วเนาะ 9,000 BTU พู้น
นอนผู้เดียวเลย พ่อใหญ่นั่นเลาไปนอนไสละบัด ยามเลาขับรถไป
อ้าว แล้ว
ก็เลาเมือบ้านแล้ว เลากลับไปเฮ็ดงานแล้ว
เอ้า ผู้ใดขับให้
ข้อยขับเองบัดนี้
เอาเปิดจั่งใดนี่ ใส่ตู้ไฟ เปิดได้อยู่บ่
ฮะ
เปิดขึ้นได้อยู่บ่
บ่แล้วเนาะ ไฟเขาเฮ็ดมาเรียบร้อย พู้น มันอยู่ทางพู้นหมด ตู้ไฟที่เขาเก็บให้เรียบร้อยหมด
ยากแต่นำอันนี้ล่ะ
บ่ยาก
บ่ อันนี้ยามมันชาร์จ
ชาร์จ
ของข่อยเปื่อยแล้วเปื่อยอีก
บ่ บ่ บ่ยาก
เราลองชาร์จให้เบิ่งแล้วบ่
ลอง
ชาร์จโดน
ฮะ ก็บ่รู้คือกัน แต่มันเข้าก็โอเค
ระวังแต่มันไหม้
บ่
เพราะว่าข่อยเลยไปถอดทิ้งสามเทื่อแล้วนำเลา
โอ้ สุดยอดไหม สุดยอดเนาะ ใช้ได้อยู่เนาะ ขอบคุณพี่เขมนะครับที่มาเจิมให้ ขอให้เฮงๆ รวยๆ
สาธุครับ ต่อไปก็สิได้ไปหาถ่ายคลิปนำกันกับอ้ายกานต์ชัยล่ะพี่น้อง
นี่ยัง
ที่วางของเก็บของเยอะแยะ
ต่อไปจะได้ไปหาถ่ายคลิปนำเลาล่ะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่งคุยจัดที่จอยกันกับอ้ายเรา
ขอบคุณครับ
งามครับ นะครับ พ้อคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ
ขอให้มันๆ ปังๆ นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอ้ายใหญ่ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ งามงามงาม